คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการเข้าไปใช้คลังสื่อทั้ง แปด ประเภทนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับจะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านในการนำไปใช้งานนะครับในประเภทแรกนะครับก็คือหนังสือนะครับตรงนี้นะครับเมื่อท่านคลิกเข้ามานะครับในนี้นะครับก็จะมี หนังสือต่างๆนะครับที่ ได้ทำการอัปโหลดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับของจากทุกๆทุกท่านนะครับที่อัปโหลดเข้ามานะครับมีทั้งของสพฐเองแล้วก็ ของคณะคุณครูนะครับที่ทำการอัปโหลดเข้ามานะครับ ก็มีประโยชน์ทีเดียวนะครับ ก็วิธีการใช้ง่ายๆครับอันดับแรกนะครับสมมุติว่าถ้าท่านอยากจะได้ หนังสือที่ต้องการนะครับท่านก็อาจจะเลือก สักหนึ่งเรื่องนะครับผมลองสักหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ในนี้ก็จะเช่นหนังสือนะครับเป็นของอ คุณครูนิตยาทองยิ่งดีนี่ครับทองดียิ่งนะครับขออภัย มาจากตรังนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นชื่อหนังสือนะครับสนับสนุนก็คือ Android Apple Windows แล้วก็ Web Browser นะครับคะแนนที่ได้ก็คือ ห้า ดาวนะครับมีคนเยี่ยมชมทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คน ดาวน์โหลดไป ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับถ้าเราจะอ่านหนังสือเล่มนี้เราก็กดตรงนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมาให้เราอ่านนะครับประมาณนี้นะ มีประโยชน์ทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นถ้าเราชอบนะครับเราก็ให้ดาวนะครับอ่านะครับแล้วก็ส่งนะครับ เรียบร้อยนะครับตรงนี้แชร์นะครับท่านสามารถแชร์ไป Facebook Twitter WhatsApp Pinterest นะครับ ไลน์ แล้วก็อีเมลนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ หรือถ้าท่านอยากจะรายงานนะครับ อาจจะมีการละเมิดลิขสิทธิ์ละมกอนาจารหมิ่นสถาบันท่านก็สามารถที่จะรายงานได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการบันทึกนะครับ ว่าท่านชอบนะครับท่านก็จะเก็บไว้ใน Favorite นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับว่าของใครนะครับรายละเอียดนะครับในการใช้งานนะครับ ตรงนี้เป็น Creative Commons นะครับเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับว่าท่านจะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนในการที่จะแก้ไขข้อมูลนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถเพิ่มความคิดเห็นตรงนี้ได้นะครับแล้วเขาก็จะมีหนังสือที่มีเนื้อหาใกล้เคียงนะครับให้ท่านได้เข้าไป ไปเข้าไปดูเพิ่มนะครับหรือเข้าไปเสนอแนะข้อมูลนะครับแล้วท่านก็ส่งนะครับ โอเคนะครับในสำหรับหนังสือก็ไม่ยากนะครับตรงนี้นะครับต่อไปนะครับ ในหน้าของตัวกรองนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกรองหมายความว่าเราสามารถที่จะเลือกนะครับเลือกนะครับว่าเราจะดูของชั้นไหนยกตัวอย่างเช่นผมจะดูของป หนึ่งนะครับ กลุ่มสาระที่ผมอยากจะได้เช่นภาษาไทยนะครับ มาตรฐานไหนนะครับผมอยากได้มาตรฐานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แต่ตัวตัวชี้วัดที่หนึ่งสมมตินะครับแล้วก็ดิวอี้เอาไหมอ่าดิวอี้ไม่ต้องก็ได้ครับเอาสำนักพิมพ์นะครับ สำนักการศึกษาขั้นพื้นฐานเลยแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วผมก็นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับยืนยันนะครับตรงนี้นะครับ นี่คือตัวกรองนะครับ ก็คือประถมปีที่หนึ่ง ภาษาไทย สพฐ มาตรฐานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็อ่านออกเสียงคำคล้องจองนะครับ ถ้ามีสื่อประเภทพวกนี้อยู่นะครับ มันก็จะทำการแสดงขึ้นมาให้เราเห็นตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกนะครับ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ กลุ่มที่หนึ่งได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกได้เลยนะ ลองคลิกเข้าไปดูครับ ตรงนี้นะครับ ลองลองนี้ อันนี้ละกันนะครับ คลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้เราพอคลิกเข้าปั๊บนะครับ เราก็จะเปิดได้นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับ มีประโยชน์ทีเดียวนะครับ เยอะแยะเลยนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปใช้ได้นะครับ ต่อไปครับ เรียงตามนะครับ หมายความว่า อะไรที่มาใหม่นะครับ มันจะโชว์นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือดาวน์โหลดนะครับ ยอดดาวน์โหลดนะครับ หมายความว่าอันไหนที่ดาวน์โหลดเยอะมันจะขึ้นมาอันดับต้นนะครับ อันนี้คือมาใหม่นะครับ มาใหม่หมายความว่าอะไรที่ อัปโหลดมาใหม่ๆมันจะโชว์ตรงนี้นะครับ หรือจะเป็นยอดนิยมนะฮะ หมายความว่า หนังสือเล่มไหนที่คนอ่านเยอะๆนะครับ มันก็จะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ต่อไปวิดีโอนะครับ ในวิดีโอนะครับก็จะมี เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ให้เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ เหมือนเดิมครับ สมมุติว่าเราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็สามารถที่จะกดดูออนไลน์ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมาให้เรากดนะครับ อ่า นี่ครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ อ่า นะฮะ ท่านก็ลองไปดูนะครับ เหมือนเดิมฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ สนับสนุน แอปอะไรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คะแนนให้เหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้นะ โอเค มาใหม่ดาวน์โหลดยอดนิยมเหมือนกันนะครับ ก็ง่ายๆก็คือตรงนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคลิปวิดีโอ คลิปการสอนนะครับ ต่อไปรูปภาพครับ รูปภาพก็จะเหมือนกันครับ ก็จะกลายเป็นประมาณเหมือนกับว่าเป็นภาพหนึ่งภาพหรืออะไรเงี้ยที่ท่านอัปโหลดเข้ามานะครับ ให้เราได้เข้าไปใช้งานนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องดาวน์โหลดเท่านั้นนะครับ ถึงจะเอามาใช้งานได้นะครับ โอเค ต่อไปครับคลิปสื่อประเภทเสียงนะครับ เสียงก็จะเป็นประมาณเหมือนกับเป็นการ อัดเสียงไว้ล่วงหน้าเราสามารถฟังออนไลน์ได้นะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ
เพลง สวัสดีคุณครู สวัส
นะครับ เราทำสื่อเสียงก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับสื่อที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับ สื่อแอปพลิเคชันหมายความว่าเป็นสื่อที่เป็นแอปที่ต้องนำไปติดตั้งลงในโทรศัพท์มือถือหรือใน iOS นะครับ ท่านก็สามารถคลิกแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับไปติดตั้งนะครับได้เลยนะครับอันนี้นะ โอเคครับสื่อประเภทต่อไปเป็นประเภทคลังข้อสอบนะครับ ท่านสามารถที่จะทำข้อสอบแล้วก็ ให้เด็กเข้ามาตอบคำถาม หรือว่าทำแบบทดสอบในคลังข้อสอบได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าทำอย่างไรนะครับ Template นะครับ ก็คือสื่อประเภทที่เป็น ต้นแบบต้นฉบับนะครับ ให้สามารถที่จะโหลดแล้วเอาไปใช้ได้นะครับ ต่อไปครับมัลติมีเดียนะครับ มัลติมีเดียก็เป็นสื่อประเภทหลากหลายนะครับ หลากหลายที่จะนำมาใช้นะครับ แต่ก่อนจะเป็น Flash นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เราจะเปลี่ยนเป็นมัลติมีเดียนะครับอ่าก็เช่น อย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่าง อ่าเช่นนะครับนี่ครับเป็นแบบมัลติมีเดียอันนี้ก็ใช้เป็น AnyFlip นะครับ ในการที่จะเปิดเป็นหน้าๆไปนะครับอ่า ดีทีเดียวนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับอ่าโอเคนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือประเภทเนื้อหาทั้งหมดที่ เราจะสามารถเข้าไปใช้งานได้ครับจากสื่อทั้ง แปด ประเภทนะครับ ก็ลองเข้าไปเล่นลองเข้าไปใช้ดูนะครับ สนุกดีครับ